วันนี้มาดูบทสรุปมันมาถึงทางอวสานเป็นที่ปากเมาส์เนาะเป็นเรื่องเป็นราวตลอด หก เดือนที่ผ่านมาเมย์วาสนาได้ของคืนเนี่ยต้องจ่ายเงินบางส่วนนะกำขี้ดีกว่ากำตดเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าภาพเปลือกข้างนอกโอ้โห มันเป็นจุดที่ทำให้หลายคนชื่นชอบชื่นชม สวัสดีทุกคนนะคะจริงใจเล่าค่ะ มาดูบทสุดท้ายเป็นเรื่องที่ถึงหน้าอวสานของคดีความหรือว่ากรณีปัญหาเมย์วาสนากับดิวอริสรานะคะเรื่องของการเอาของเพื่อนไปจำนำได้เงินเอาไปหมุนสุดท้ายแล้วกลายเป็นเรื่องเป็นราวนะคะตลอดหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวมากมายเนาะก่อนหน้านี้ อี พี ที่แล้วคนตามพี่บอยเยอะเลยว่าพี่บอยเล่าได้เข้าใจง่ายๆวันนี้มาดูบทสรุปมันมาถึงทางอวสานเพราะอะไรเพราะว่าสมบัติพัสถานที่เขาสะสมกันไว้ก็คือคุณเมย์เนี่ยสุดท้ายแล้วได้คืนแล้วนะคะได้คืนแบบ ดูหน้าตาคุณเมย์ดูมีความสุขมากๆกับสิ่งที่เขาได้คืนพี่ไปเล่าตรงนี้กับจริงใจเล่านะคะขอความรักจากทุกคนเป็นการขอบคุณหนึ่งไลค์ได้ไหมคะหนึ่งแชร์ได้ไหมคะกด subscribe กดติดตามกันไว้เนาะและขอบคุณ Fager Thailand นะคะที่ส่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้เซรั่มตัวที่จะช่วยทำให้เส้นผมของเราสวยงามโดยเฉพาะคนที่ดัดผมหรือว่ามีผมหยักโศกเนี่ยใช้ตัวนี้เลยนะคะ Hair Perfection Styling Serum พอเวลาเราใช้เซรั่มตัวนี้นะคะมันจะช่วยทำให้ผมที่เราดัดเส้นผมที่เป็นหยักโศกเนี่ยมันดูเป็นลอนสวยงามนะคะเพราะว่าเขาเป็นเส้นใยพิเศษ Fiber Fix ที่จะช่วยทำให้ลอนผมของเราเป๊ะและอยู่ทรงตลอดทั้งวันที่สำคัญก็คือเซรั่มตัวนี้จะช่วยล็อกความชุ่มชื่นให้กับเส้นผมทำให้เห็น volume ภายในหนึ่งนาทีมันไม่เหนียวเหนอะหนะเธอมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติไม่ระคายเคืองใช้ หนึ่งถึงสอง หยดเท่านั้นนี่คือผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Fager Thailand นะคะซื้อได้ทางทางออนไลน์เนาะก็จะมี ไลน์ แอปพลิเคชันของเขาใช่ไหมคะ ไลน์ Fager Thailand รวมไปจนถึง search แล้วก็พี่บอยปักตะกร้าพี่บอยปักลิงก์ไปแล้วนะคะซื้อได้เลยราคาไม่แรงหลายคนบอกพี่บอยแล้วว่าพี่บอยใช้แล้วดีย้ำนะคะ นอกจากจริงใจเล่าข่าวบันเทิงแล้วก็ยังจริงใจแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ดีให้กับทุกคนค่ะนี่คือ Fager Thailand มากันที่เรื่องราวที่จะเล่าตรงนี้เนาะมันก็เดินทางมาถึงบทสรุปแล้วนะคะเพราะว่าสมบัติทั้งหมดที่เมย์วาสนาได้ให้น้องได้ให้เพื่อนได้ให้คนรู้จักที่ชื่อดิวอริสราเนี่ยยืมไปแต่สุดท้ายเจ้าตัวเขาเอาไปจำนองจำนำเนาะแลกเงินออกมาเพื่อที่จะขับเคลื่อนชีวิตอันนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าเงินเขาไปทำอะไรเท่าที่ฟังดูจากการให้สัมภาษณ์ก็ดูเหมือนว่าเงินนั้นก็ไม่ได้เอาไปเพื่อที่จะสร้างภาพหรูหราอย่างที่หลายคนกล่าวหาหรือว่าสรุปแต่จริงๆมันเป็นเรื่องของการหมุนชีวิตเพราะว่ามีการลงทุนมีการเอาเงินต่อเงินนะจากการเจ๊งในการทำธุรกิจหมุนเวียนกันไปอันนั้นคือสิ่งที่พี่บอยเข้าใจได้จากสิ่งที่ดิวอริสราให้สัมภาษณ์นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยห้ารายการมูลค่าของทรัพย์สินเนี่ยประมาณหกสิบสองล้านก็ทยอยได้คืนมาบางส่วนนะคะแล้วก็เหลืออันสุดท้ายที่เป็นอันสำคัญสำคัญมากๆนะคะก็คือสร้อยบูการีซึ่งสร้อยบูการีเนี่ยไปอยู่ที่ บริษัทแบรนด์เนมมันนี่ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่จะเข้าสู่กระบวนการของคดีความนะคะเพราะว่าทางฝั่งเมวาสนาเขาเนี่ยก็ไปที่กองปราบในขณะเดียวกันเมื่อมีการเข้าไปสู่กระบวนการตำรวจบริษัทแบรนด์เนมมันนี่ที่เป็นผู้รับฝากของแลกเงินออกไปของดิวเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าต้องไปแจ้งความนะคะแล้วก็สู่กระบวนการของศาลแต่สุดท้ายก็เคลียร์กันจบถามว่าเคลียร์กันจบจากอะไรอ่ะพูดตรงๆก็เคลียร์กันจบกับเรื่องของการมีคนกลางมาช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยก็คือพี่เป๊กนะคะพี่เป๊กสัณณ์ชัยเองตระกูลเนี่ยแหละค่ะทีนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยากให้คุยตรงนี้ก่อนก็คือภาพหลายคนเห็นภาพนี้ไหมคะนี่คือภาพที่คุณเมวาสนาได้ของแล้วก็ดูมีความสุขเปิดกล่อง เป็นสร้อยบูการีเส้นโปรดเพราะว่าสร้อยนี้เนี่ยเป็นสร้อยที่ลิซ่าแบ็คพิงค์เคยใส่ก็เลยกลายเป็น ของที่อยากจะได้เพราะว่าเมวาสนาบอกว่าฉันเองก็เป็นแฟนคลับลิซ่าก็อยากจะครอบครองเป็นของขวัญทางใจมูลค่าสร้อยบูการีเส้นนี้ค่ะที่อยู่ในกล่องสวยๆเนี่ยสิบห้าล้านนอกจากสร้อยแล้วเนี่ยสมบัติอีกสองชิ้นที่ได้คืนแล้วนะก็คือกระเป๋า Hermes สองใบมันก็คือเรื่องราวที่มันจบลงแบบสวยๆแต่จริงๆแล้วกว่าจะจบลงสวยๆเนี่ยมันก็เป็นที่ปากเมาส์เนาะเป็นเรื่องเป็นราวตลอดหกเดือนที่ผ่านมาพี่บอยเองก็เล่าเรื่องของดิวอริสราในจริงใจเล่าเนี่ยหลาย อี พี ถูกไหมคะทุกๆคนก็จะเห็นว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดราม่าเนาะเหมือนละครถูกไหมคะโอ้ทำไมเธอใจดีจังเลยอะเอาสมบัติมูลค่าที่เธอซื้อไว้หกสิบสองล้านเนี่ยไปให้เพื่อนยืมจะยืมสี่ซาห้าวันกลายเป็นว่าเอาไปจำนองจำนำเอาไปตึงเอาไว้แล้วเอาเงินออกมาและสุดท้ายอะค่ะเธอ เห็นมากอดของมูลค่าแพงๆเนาะสร้อยเส้นโปรดบูการีเธอรู้ไหมเขาจ่ายเงินไปอีก หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านบาทให้กับบริษัทแบรนด์เนมมันนี่แล้วบริษัทแบรนด์เนมมันนี่เนี่ยค่ะก็ได้เงินจากดิวอริสรา สามจุดห้า ล้านแล้วก็ได้เงินจากเมย์ซึ่งออกให้ก่อนอีก หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านแล้วดิวบอกว่าดิวจะผ่อนจ่ายแบรนด์เนมมันนี่อีก หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านคือดิวเนี่ยดิวยังเป็นหนี้อีก สามจุดห้า เนาะก็คือเป็นหนี้แบรนด์เนมมันนี่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า และเป็นหนี้ให้กับเมย์วาสนาเพราะฉะนั้นเมย์วาสนาได้ของคืนเนี่ยต้องจ่ายเงินบางส่วนนะเพราะเมย์ก็คงจะมองงี้ไหมกำขี้ดีกว่ากำตดอ่ะใช้คำนี้เลยอย่างน้อยฉันยอมเสียบางส่วนแต่ฉันได้บางได้ทั้งหมดคืนมาเนี่ยมันก็ happy มีความสุขกว่าเนาะมันก็เป็นการถอยกันคนละก้าวเดินหน้ากันคนละก้าวเพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันจบลงนะคะเพราะฉะนั้นหลายสื่อที่พูดว่าจบแบบ happy ending เอาเป็นว่าพี่บอยมองอย่างนี้แล้วสรุปแบบนี้ว่ามันก็จบแบบมันต้องจบอะเพราะว่าถ้าไม่จบมันก็ไม่ได้อะไรนะคะเพราะอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะทุกคนอยากได้เงินหมดเลยแบรนด์เนมมันนี่เอาเงินให้ดิวอริสราไปนะคะเพื่อจะแลกกับของที่มาวางเอาไว้เนี่ยเจ็ดล้านโดยประมาณเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยากได้เงินเนาะเขาคงไม่อยากได้ของส่วนเมวาสนาเสียของไปมากกว่าเจ็ดล้านนะเพราะว่าของที่เอาไปวางไว้กับแบรนด์เนมบันนี่เนี่ยมันแพงกว่านั้นแต่ขณะเดียวกันดิวอริสราเองก็คงหลังชนฝาแล้วก็ได้รับความเมตตาจากแบรนด์เนมมันนี่รวมไปจนถึงได้รับความกรุณามากๆจากเมวาสนาก็คงต้องยอมเนาะมันก็กลายเป็นบทสรุปที่สรุปแล้วว่าจบ แบบไม่จบเพราะจากนี้ไปก็มีความพัวพันจ่ายเงินกันนะก็ต้องรอดูว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านของเมย์วาสนาจะใช้เขาไหมและ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านจากแบรนด์เนมมันนี่ที่ตกลงว่าจะใช้โดยแบรนด์เนมมันนี่ยอมเพราะอะไรเพราะว่าคนที่ชื่อเป๊กสัณณ์ชัยเข้าไปเคลียร์สิ่งที่สำคัญก็คือเมย์วาสนาบอกแบบนี้ทุกท่านขาบอกว่านี่คือบทเรียนของความไว้ใจเป็นบทเรียนราคาแพงที่สอนสอนให้รู้ว่าความไว้ใจความรักที่มีต่อคนสนิทหรือว่าเพื่อนเนี่ยมันใจดีอย่างเดียวไม่พอมันต้องรอบคอบกว่านี้นะคะเมย์วาสนาพูดดีบอกว่านี่คือเติบโตกับชีวิตณจุดจุดนี้ เรียนรู้กับโลกของชีวิตณจุดจุดนี้นั่นก็คือปัญหาหนี้สินที่มันเกิดขึ้นกับดิวอริสรานะคะพี่บอยก็บอกเนาะว่าเรื่องราวกับดิวอริสราอย่างน้อยอะค่ะกำไรที่เมย์วาสนาได้ก็คือกำไรจากการที่สังคมได้รู้จักผู้หญิงที่ชื่อเมย์วาสนาและไม่ใช่รู้จักแค่รู้จักแต่รู้จักในฐานะคนที่มีน้ำใจที่ดีเอออันนี้พี่บอยพูดแบบนี้ตั้งแต่วันแรกที่เมย์วาสนาไปออกรายการและพูดกับหนุ่มกรรชัยในโหนกระแสมันมีแต่ความเมตตามีแต่ความรักที่เธอมีให้กับดิวอริสราเนาะแล้วเราเห็นว่าเป็นผู้หญิงใจดีเนาะถ้ามองแบบพี่บอยเนาะเอาละเรื่องราวร้ายๆที่มันเกิดขึ้นความความน่ารักหรือมุมดีๆก็คือสังคมไทยได้รู้จักเมย์วาสนารู้จักว่าทำอะไรแล้วก็ต่อยอดไปสู่อื่นๆได้อันนี้พี่บอยไม่ได้มองว่าเป็นการฉวยโอกาสเนาะเมย์วาสนาเขาก็ออกสื่อด้วยการทวงหนี้แหละแต่สุดท้ายแล้วการทวงหนี้ทวงของมันก็คือการแนะนำตัวตนของเมย์วาสนาแล้วกลายเป็นต่อตอนนี้ product อะไรที่เมย์วาสนาทำคนก็สนใจโดยที่ไม่ต้องซื้อสื่อและเขามีตัวตนอยู่แล้วนะแต่มีตัวตนทำให้สังคมที่เป็นคนทั้งประเทศได้รู้จักผู้หญิงคนนี้นะคะส่วนเรื่องนี้พี่บอยขอสรุปแบบนี้สรุปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเรียกว่าปรากฏการณ์ดิวยืมของแล้วกันปรากฏการณ์นี้เนี่ยค่ะมันสะท้อนสองเรื่องใหญ่ๆที่พี่บอยเห็นเลยนะคะเรื่องแรกก็คือปัจจุบันคนไทยสังคมไทยหรือว่าโฟกัสลงไปอีกสักนิดนึงคนเสพข่าวบันเทิงแบบไทยๆณเวลานี้พศนี้ชอบเปลือก ชอบอะไรที่ดูดี แต่ไม่ได้ดูข้างในดูแต่ภายนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเปลือกที่สร้างมันทำให้คนเห็นและคนเชื่อและคนไทยเนี่ยชัดเจนเลยกรณีนี้คือคนไทยชอบคนรวยคนไทยชอบคนสวย คนไทยชอบคน ที่ดูดีแต่ไม่ได้ชอบคนที่เป็นคนจิตใจดีพี่บอยพูดแบบนี้นี่ไม่ได้บอกว่าดิวไม่ดีนะแต่ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าภาพเปลือกข้างนอกโอ้โห มันเป็นจุดที่ทำให้หลายคนชื่นชอบชื่นชมเพราะฉะนั้นการสร้างตัวตนในยุคปัจจุบันมันจึงเป็นการสร้างตัวตนที่ใช้เปลือก ใช้ภาพและอย่างกรณีดิวอริสราขออนุญาตพูดตรงๆเนาะมันก็เป็นกรณีที่ สะท้อนภาพวงการบันเทิงหรือว่าสะท้อนภาพ ในปัจจุบันได้ดีว่าถ้าใครอยากจะมีตัวตนก็มาทำไม่ได้ยากนะคะ หลายคนก็ทำแบบนั้นแม่ค้าออนไลน์ก็แบรนด์เนมกระเป๋าใบละเป็นล้านไม่รู้เช่ามาหรือว่าจริงพยายามจะใช้ชีวิตหรูหราจากการสร้างตัวตนแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นซึ่ง ทำให้เราสะท้อนให้เห็นแล้วนะคะว่าสุดท้ายแล้วค่ะเปลือกคือเปลือกวันไหนที่เปลือกมันถูกกระเทาะวันไหนที่เปลือกมันถูกปลอกออกเหลือข้างในนั่นคือความจริงที่จะได้เห็นว่ามันดีจริงมันสวยจริงหรือมันเป็นตัวจริงหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาเปลือกมันหุ้มมันห่ออยู่เนาะอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องของเปลือกประเด็นที่สองก็คือปัจจุบันเนี่ยการสร้างตัวตนในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะมันง่าย มันไม่เหมือนอดีตถ้าย้อนกลับไปปีแปดสิบ เก้าสิบในช่วงนั้นเนี่ยการสร้างตัวตนเนี่ยเราจะรู้จักเราจะเห็นจากผลงานทุกวันนี้เราพูดถึงดาราเก่าๆเราจะรู้ว่าอ๋อคนนี้มาจากละครเรื่องนี้มาจากฝีมือการร้องเพลงแบบนี้มาจากการถ่ายแบบงานชิ้นนี้มาจากเรื่องราวแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยยุคปัจจุบันสร้างตัวตนง่ายสร้างชื่อให้เป็นที่รู้จักง่ายมากมันไม่เหมือนก่อนนะแต่มันมาง่ายมันก็ไปง่ายเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีเสาหลักของงานที่จะทำให้คนจดและจำหรือว่าเข้าไปคลองใจคนนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือมันง่ายก็จริงแต่มันยั่งยืนหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามนะคะพูดสั้นๆกับพี่เป๊กนิดนึงพี่เป๊กสัณณ์ชัยเนี่ยวันที่ไปออกงานกับดิวอริสราเนี่ยเขาก็ชัดเจนนะว่าไม่ได้จ่ายเงินไม่ได้ออกเงินสามล้านห้าไม่ได้ไปเคลียร์คดีโดยการเอาเงินไปฟาดให้กับดิวอริสรานะคะแต่ว่าใช้บารมีความสัมพันธ์ที่รู้จักคนในวงการมากมายเนี่ยต่อยอดแล้วก็ไปเจรจาสงบปัญหาให้กับดิวอริสราและที่สำคัญก็คือขอร้องให้น้องสาวคนสนิทก็คือเจ้าของบริษัทเจ้าของแบรนด์เจ้าของน้ำหอมที่ชื่อมาดามฟินให้มีความเมตตาและขออย่าปลดอย่ายุติสัญญาการใช้งานดิวอริสราเป็นพรีเซนเตอร์ในขณะเดียวกันตัวพี่เป๊กเองเป็นผลิตภัณฑ์นะเป็นเจ้าของดีว่าซึ่งก็เป็นเจ้าของเจ้าแรกที่ดิวไลฟ์จำได้ไหมที่ไต้หวันและไลฟ์ไม่ค่อยเป็นนั่นน่ะพี่เป๊กก็จะช่วยตรงนั้นด้วยพูดง่ายๆว่าการที่ชวนดิวอ่าการที่ใช้งานดิวเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ของเขาตั้งแต่ปลายปีก่อนก่อนจะเกิดเรื่องเนี่ยมันก็เป็นการสัญญาที่จะใช้งานต่อโดยที่ไม่ยกเลิกซึ่งพี่เป๊กก็ก็ช่วยแต่ไม่ได้ช่วยเงินทางตรงแต่ช่วยทางอ้อมเรื่องบารมีเรื่องการพูดคุยเรื่องการหางานการจ้างงานให้มันมีข่าวอีกอันนึงจำได้ไหมคะที่บอกว่ามีเจ้าหนี้คนบันเทิงในวงการอีกสามคนออกมาทวงหนี้ผ่านทนายความของเมย์วาสนาว่าตอนนี้เนี่ยดิวอริสราก็ติดเงินเขาอยู่อีกประมาณยี่สิบล้านคือเรื่องนี้เนี่ยดิวอริสราไม่ได้ปฏิเสธนะคะกับการให้สัมภาษณ์ในการเจอนักข่าวแต่พูดกับ สื่อว่าให้พี่ทนายพูดซึ่งตอนนั้นเนี่ยทนายบอกแบบนี้นะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยขอรวบรวมข้อเท็จจริงก่อนเนื่องจาก พี่ว่าเข้าใจเนาะว่ายี่สิบล้านอาจจะไม่ใช่เป็นเงินสดยี่สิบล้านมันอาจจะมีการพัวพันในการลงทุนธุรกิจหรืออื่นใดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่ต้องรอดูความชัดเจนก่อนว่าคนมาทวงคือใครทวงนี่คือเงินสดไหมมีหลักฐานอย่างไรแล้วก็มันเป็นการร่วมการลงทุนหรือเป็นการอะไรอย่างไรก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดู จบคดีเมย์วาสนาอาจจะเดินทางไปสู่คดีใหม่ ยี่สิบ ล้านกับ สาม คนในวงการบันเทิง พี่บอยว่าถึงเวลา โอ้เดี๋ยวก่อนก่อนจะพูดตรงนั้นพูดตรงนี้ก่อน หลายคนวิจารณ์พี่บอยเห็น ดิวอริสราไปทำหน้ามาหรือเปล่าไปฉีดหน้ามาเหรอนู่นนี่นั่น อันนี้ไม่รู้ว่าฉีดไม่ฉีด แต่เล่าตรงนี้เนาะเวลาไปออกสื่อเธอ นักข่าวเขาไม่ได้มีกล้องที่เป็น beauty cam เขาไม่ได้เข้าแอปพลิเคชัน บีบหน้าให้สวยให้หน้าเรียว หรือว่าใส่เอฟเฟกต์เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนบอกว่าไปทำมันทำไปทำอะไรมาทำไมหน้าดูเหมือนเพิ่งฉีดฟิลเลอร์ จริงๆอาจจะเป็นหน้าปกติที่ไม่ผ่านแอป เพราะที่ผ่านมาไลฟ์อะเธอมันมีฟิลเตอร์มันมีแอป มันมีตัวช่วยทางเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เข้าใจนะคะ อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าอุฉีดหน้ามาหรือเปล่าหน้าบวม อย่าเพิ่งสรุปนักข่าวเขาไม่ได้ใช้แอปเนาะอ่ะมาถึงบทสรุป พี่บอยว่าณเวลานี้เนี่ยแน่นอนว่าสังคมเนี่ยค่ะเห็นหมดแล้วรู้หมดแล้วนะคะ สังคมเนี่ยกำลังรอรอว่าดิวอริสราเนี่ยจะเดินหน้าจะแก้เกมชีวิตกับการเป็นแม่ม่ายจะแก้เกมชีวิตจากการเอาของคนอื่นเข้ามานะแล้วก็ต้องใช้หนี้เขาเนี่ยจะแก้ชีวิตอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยสิ่งที่หลายๆคนรวมถึงพี่บอยน่าจะคิดตรงๆกันก็คือเรื่องของการที่รอดูบทพิสูจน์ของดิวอริสรากับตัวเอง ไม่ใช่พิสูจน์ให้คนในวงการเห็นหรอกแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือดิวอริสราต้องพิสูจน์ให้สังคมนี้เห็นว่าเป็นคนที่ต่อสู้มุ่งมั่นแก้ไขปัญหาแล้วทำมาหากินนะคะ เพราะว่าการพิสูจน์ให้สังคมเห็นมันมีความสำคัญ เมื่อสังคมเห็นสังคมเขาก็จะเข้าใจ และ เห็นใจ ทุกวันนี้พี่บอยเชื่อว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นทุกคนเข้าใจหมดแหละแต่ทุกคนไม่เห็นใจ เพราะฉะนั้นดิวอริสราต้องพิสูจน์ตัวเองในหลาย ๆ รูปแบบ เพื่อให้คนเนี่ยเห็นใจนะคะ เห็นใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อที่จะให้ทุกอย่างเนี่ยค่ะ มันเดินหน้าไปสู่ การสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นพรีเซนเตอร์หรือจากนี้ไปเนี่ยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดิวอาจจะทำเขาก็จะได้สนับสนุนคุณเนาะเรื่องของดิวอริสราเนี่ยทำให้เราได้เห็นว่าการสร้างตัวตนเนาะมันต้องยั่งยืนด้วย ถ้าสร้างตัวตนแบบเปลือกอย่างดิวเนี่ยสุดท้ายเวลาอยู่บนหลังเสือแล้วมันลงไม่ได้ มันก็จะต้องตะเกียกตะกายในการสร้างต่อๆไป โดยสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อความจริงมันไม่ใช่เรื่องจริง ความจริงมันไม่ใช่เรื่องจริงของชีวิต มันก็จะกลายเป็นเรื่องฉาวและเป็นข่าวที่หลายคนคิดไม่ถึงแบบนี้ พูดถึงตรงนี้ ย้ำนะคะ พี่บอยก็ยังใช้ประโยคเดิม ว่าพี่บอยไม่สงสาร และพี่บอยไม่เห็นใจดิวอริสรา แต่พี่บอยให้กำลังใจกับคนที่ควรจะลุกขึ้นมาสู้และพิสูจน์ตัวเอง และเมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง สู้อย่างเต็มที่พี่บอยเชื่อว่าดิวอริสราจะได้รับความเห็นใจจากทุกๆคน รอวันนั้นนะคะดิวอริสรานี่คือจริงใจเล่าวันนี้ค่ะ ช่วงท้ายพี่บอยขอขอบคุณเนี่ยนะคะฟาเกอร์ไทยแลนด์ค่ะ ตัวนี้ส่ง เซรั่มในการที่จะทำให้เส้นผมสวยๆของเราที่ดัดมามันมี volume เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าเขามีเส้นใยธรรมชาติ Fiber Fix ใช้ลงไปจากเซรั่มเนี่ยมันจะช่วยล็อกให้ลอนผมสวยงามนะคะ เป็นเซรั่มเบาบางซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะกลิ่นเนี่ยจะหอมนะคะ ใช้แค่ หนึ่งถึงสอง หยดชโลม มันจะช่วยทำให้เส้นผมของเราดูมี volume สวยงามตลอดทั้งวันค่ะ ซื้อได้ในออนไลน์นะคะ ย้ำนะคะทางไลน์คือฟาเกอร์ไทยแลนด์แล้วค่อยไวปักตะกร้าปักลิงก์เอาไว้ นี่ก็คือสิ่งที่อยากให้ทุกคนเนี่ยลองใช้ดูนะคะ ไม่ดีไม่กล้าบอกต่อค่ะ ขอบคุณฟาเกอร์ไทยแลนด์ที่ส่งผลิตภัณฑ์คุณภาพมาให้เราค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ตั้งใจฟัง